何でも解決。早速始めましょう。助けを呼ぶ声。
สวัสดีครับคลิปนี้มาอยู่กับเกม
大丈夫、ヒアーシンが
honkaistarrail กับผมสักระนะครับผม วันนี้เราจะพูดถึงเกี่ยวกับ น้อง Hyacine
体の傷は勲章ですが、
ว่า skill น้องเป็นอย่างไร relic
心の傷は違います。
จักรวาลประดับใช้อะไร stat ประมาณไหน มีความน่าเปิดและความคุ้มค่าแค่ไหน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะผมนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับผม ไปกันเลย
場所は？
โอเค ต่อไปจะมาเข้าสู่ตัวส่วนของ Hyacine กันเลยดีกว่าหนุ่มครับของ Hyacine นี่ตัว stat จะอยู่ที่เลือดอยู่ที่ 1086 นะผม attack ที่ 388 def อยู่ที่630 ความเร็วที่ 110 อัตราขี้อยู่ที่ 5 แล้วก็ damage ขี้อยู่ที่ 50 นะครับผมนะครับ โอเค ขอเริ่มจากในส่วนของพรสวรรค์กันก่อนนะครับพรสวรรค์นะผม Ica น้อยจะมี max HP 50% ของ Hyacine นะครับผมเมื่อ Hyacine หรือ Ica น้อยฟื้นฟู HP Ica น้อยจะสร้าง damage เพิ่มเติม 80% 2 turn นะผมทับซ้อนสูงสุด 3 ชั้นนะผม ในส่วนของตีปกตินะครับผม สร้าง damage ลม 50% ของ max HP แก่ตัวหนึ่งตัวนะครับผมครับ skill ต่อสู้อัญเชิญ Ica น้อยและฟื้นฟู HP 8% ของ max HP Hyacine บวก 160 หน่วย ฝ่ายเราทั้งหมดและ Ica จะได้รับฟื้นฟู HP 10% ของ max HP Hyacine บวกอีก 200 หน่วยนะครับ สัตว์ท่าไม่ตายหรือ ultimate หนอัญเชิญ Ica น้อยและฟื้นฟู HP 10% ของ max HP Hyacine บวก 200 หน่วย ให้ฝ่ายเราทั้งหมดและฟื้นฟู HP Ica น้อย 12% ของ max HP ของ Hyacine บวกอีก 240 หน่วย เพราะงั้น Hyacine เข้าสู่สถานะฟ้าหลังฝน ไม่อยู่ในสถานะดังกล่าว จะทำให้ max HP ของฝ่ายเราทั้งหมดเพิ่มขึ้น 30% บวก 600 หน่วยนะครับผม ต่อไปในส่วนของ ทักษะพูดนะครับ สร้าง damage ลมแก่ศัตรูทั้งหมด 20% ของค่าการฟื้นฟูสะสมของ Hyacine และ Ica น้อย โดยการโจมตีครั้งถัดไปนะผม และล้างค่าการฟื้นฟูสะสม 5% นะผมครับ แล้วก็ในส่วนของพรสวรรค์พูดนะผม ความเร็วของ Ica น้อยเท่ากับ 0 และต้านทานยับพร้อมกับไม่ปรากฏอยู่ในบน action ก็คือใช้ action ไม่ปรากฏอยู่ใน action นะ หาก HP ของเป้าหมายฝ่ายเรายกเว้นตัวพูดเนี่ย ตัวของ Ica นะผม ลดลงไอก้าน้อยจะใช้ Max HP ของตัวเอง 4% และฟื้นฟู HP ให้กับเป้าหมายฝ่ายเราที่ HP ลด 2% ของ Max HP ของ Hyacine เมื่อ Hyacine อยู่ในสถานะฟ้าหลังฝน หลัง Hyacine ใช้สกิล ไอก้าน้อย จะได้ turn เพิ่มเติม1 turn และปล่อยสกิลทักษะพูดอัตโนมัติ เมื่อไอก้าน้อยปล่อยเอฟเฟกต์การฟื้นฟูของพรสวรรค์ฝ่ายเราจะได้รับฟื้นฟู HP เพิ่มอีก 2% ของ Max HP ของ Hyacine บวก 20 หน่วย หลังไอก้าน้อยปล่อยสกิลจะลด turn ต่อเนื่องลง1 turn นะครับผม ก็คือถ้าสมมติว่าถึง turn ของไอก้าน้อยปุ๊บก็คือถ้าการลดลงไป1 turn นั่นแหละครับผมไปให้เทคนิคจบ สำหรับเทคนิคจบเมื่อเริ่มต่อสู้ครั้งถัดไปจะฟื้นฟู ฝ่ายเรา 30% ของ Max HP ของ Hyacine บวกอีก600 หน่วย และทำให้ HP สูงสุดเพิ่มขึ้นอีก 20% เป็นเวลา2 turn นะครับ ต่อไปเป็นส่วนของ test ผมนะครับ ตัวของ test ผมเขาจะขอพูดในส่วนของ test ย่อยก่อนถ้า test ย่อยรวมทุกอย่างเลยนะผมแต่ก็จะเป็นความเร็ว 14 หน่วย ต้านทานสถานะ 18 หน่วย เอ้ย 18% และ HP 10% นะครับผม โดยเม็ดแรกนะผมครับ เม็ดแรกเมื่อ speed ของ Hyacine มากกว่า 200 หน่วย จะทำให้ Max HP ของ Hyacine และไอก้าน้อยเพิ่มขึ้น 20%และทุกๆ1 speed 1 หน่วยที่เกินมา จะทำให้ปริมาณ ของ Hyacine และไอก้าน้อยเพิ่มขึ้นเปอร์เซ็นต์นะผม ปริมาณตัวนี้นี่คือหมายถึงปริมาณการฟื้นฟู HP นะครับผมครับ โดยถ้าความเร็วเกินมาจากที่คำนวณที่จะคำนวณจันอยู่ที่ 200 หน่วยนะครับ ก็คือ มันคิดได้สุดคือ 200 หน่วยครับ ถัดไปที่2ที่2จะเป็นในส่วนของต้านทานสถานะ Hyacine จะเพิ่มขึ้น 50%และเมื่อปล่อยสกิลต่อสู้หรือ ultimate จะทำการล้าง debuff หนึ่งอย่างของฝ่ายเราทั้งหมดนะผมครับ ก็คือล้าง debuff หนึ่งอย่างของฝั่งเราออกนะผมได้หนึ่งอย่างนะ ไม่ล้างหมดถัดไปที่3นะผม อัตราคีของ Hyacine และไอก้าน้อยเพิ่มขึ้น 100% เมื่อฟื้นฟู HP ฝ่ายเราที่มี HP เท่ากับหรือต่ำกว่า 50% ของ Max HP ของตัวละครนั้นๆปริมาณฟื้นฟูของ Hyacine กับไอก้าน้อยจะเพิ่มขึ้น 25% นะครับ ก็คือถ้าเลือดในทีมเราต่ำกว่า 50% ก็คือ ตัวของ Hyacine กับไอก้าน้อยจะเพิ่ม ฟื้นฟูอีก 25%ให้นะครับ ต่อไปจะเป็นส่วนของอินเดลอนนะครับผมอินเดลอนเราจะขอพูดอันแรกเลย ในส่วนของอันแรกจะเป็นในส่วนของอีลอน1นะครับผม อีลอน1เมื่อ Hyacine อยู่ในสถานะฟ้าหลังฝนฝ่ายเราจะได้รับ Max HP เพิ่มขึ้น 5% ซึ่งของเดิมมา 30% นะ และหลังจากโจมตีจะได้รับการฟื้นฟู 8% ของ Max HP ทันที Max HP ไปทันทีตรงนี้ก็คือ เวลาที่ไอตัวเราออกโจมตีก็คือเราจะได้ heal เพิ่ม8%ทันทีเลยเนาะทุกๆการโจมตีของเราจะได้ heal เลือดเพิ่มด้วย ครับ E2 นะผมไม่มีฝ่ายเราลดลง speed จะเพิ่มขึ้น 30% 2 turn นะผมครับไม่มีอะไรมากคือลดลดและคือ speed เพิ่มไปแหละครับ สำหรับ E4 นะผม ก็คืออันนี้เป็นความสามารถของอันนี้คือจะเพิ่มความสามารถของเฮดเม็ดแรกนะผมที่ผมอ่านไปนะผม โดย ทุกๆครั้งที่ speed เกินมา1หน่วยผม จะเป็นการจะทำให้ damage critical ของ Hyacine และ Ica น้อยเพิ่มขึ้น2เซนนะผมครับสำหรับ E6 นะผมหลังจาก Ica น้อยการล้างค่าฟื้นฟูสะสมจะเป็น 12%หากน้องอยู่ในการต่อสู้การทะลวงต้านทานทุกประเภทของฝ่ายเราจะเพิ่มขึ้น 20%นะผมครับต่อไปจะเป็นในส่วนของ relic นะผมสำหรับน้อง Hyacine นะผมนะครับโดย relic ที่น้องที่ได้ใช้ก็คือจะเป็นในส่วนของอันนี้เนาะชิ้นนี้ผม Warrior Goddess of Sun and Thunder นะผมเป็น relic ที่เหมาะสำหรับน้องที่สุดเลยเนาะชิ้นนี้ก็คือโดย2ชิ้นจะได้ส่วนของ speed 6%แล้วก็4ชิ้นจะได้ส่วนของที่ว่าจะทำให้ตัวของตัวละครที่สวมใส่ ได้รับ speed 6%แล้วก็ได้ damage critical มาด้วยอีก 13-15%ด้วยนะผมครับก็คือชิ้นนี้ก็คือจะได้ทั้งตัวของ speed 6%แล้วก็ได้ทั้งส่วน 15%นะผมนะครับซึ่งสำหรับชิ้นนี้นะผมนะครับผมก็คือ item ที่แนะนำนะผมสำหรับตัวของรองเท้าให้เป็น speed ส่วนตัวของ เสื้อเป็นปริมาณเพิ่มฟื้นฟูนะผมนะครับส่วนจักรวาลประดับนะผมนะครับจะแนะนำเป็นชิ้นนี้นะผมผมขออภัยที่อ่านไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะผมตัวชิ้นนี้เนี่ยคือ มันจะเป็นผลดีกับน้องมากคือจะได้ speed 6%แล้วก็เมื่อ speed ของเราเท่ามากกว่าหรือเท่ากับ335หรือ80เราจะได้ตัวของฟื้นฟูการรักษาโหน12%กับ 20%โหนในกรณีถ้า speed มากกว่า135จะได้ฟื้นฟู 12%แล้วก็180จะได้ส่วนของฟื้นฟู HP เพิ่มขึ้น 20%นะผมซึ่งตัวนี้ผลทั้งตัวผู้สวมใส่และก็ส่วนของผู้ความทรงจำนะครับ โดยชิ้นนี้ผมลูกแก้วผมจะแนะนำไปส่วนของ HP แล้วก็ตัวสร้อย จะแนะนำเป็นส่วนของรีพลังงานนะครับผมเป็นชิ้นที่ดีที่สุดนะครับผมครับ ส่วนในส่วนของ stat ที่แนะนำ speed ก่อนตามด้วย HP ตามด้วย cri damage แล้วก็ต้านทานสถานะหนมนะครับแต่หลักๆแล้วให้เราโฟกัสที่ speed ก่อนเนอะเพราะว่า speed ค่อนข้างสำคัญมาก แล้วก็ถ้า speed เหลือก็ค่อยไปลงที่ไปลงในส่วนของHP เปอร์เซ็นต์แล้วก็ อาจจะไปลงที่ damage cri ก็ได้นะครับ5เหลือนะผม โดย stat ที่นำเนอะก็คือ speed ผมแนะนำเป็น200 ขึ้นไปนะผมนะครับส่วน HP ก็ 4,500 เพียงพอแล้วนะผมนะครับ แล้วก็ คี damage ก็สักประมาณสัก120เนาะ110 120ก็กลางดีอยู่ครับ แต่หลักๆแล้วให้โฟกัสที่ speed กับตัวของ HP ก่อนเนาะแต่ speed ถือว่าเป็นขอให้เป็นหลักหนึ่งในการโฟกัสนะครับเพราะว่า speed สำคัญมากนะครับ ต่อไปเป็นส่วนของความน่าเปิดของตัวของ Hyacine นะครับอันนี้ผมบอกก่อนนะเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ ถ้าสมมติว่าเราเอาเปิด Hyacine มาเพื่อเอามาเล่นกับทีมของแคทเทอร์ไลท์ไมเดย์หรือเบรด ผมจะให้ภาษีอยู่ที่9/10นะผมเพราะว่า Hyacine โดยเฉพาะกับตัวของแคทเทอร์ไลท์แล้วเนี่ยคือผมค่อนข้างจะ ถ้าใครที่แบบว่าอยากเล่นแบบทีมแบบ full team เลยก็คือไม่น่าเป็น Hyacine เลยเพราะ Hyacine เป็นตัวละครที่เป็นความทรงจำที่เป็นสาย heal ที่ค่อนข้างจะเหมาะกับการเล่นกับตัวของน้องแคทเทอร์ไลท์มากเนาะตัวละครหนึ่งผมเลยจึงให้ที่9/10นะผมนะเพราะว่าตัว Hyacine มันค่อนข้างจะเข้ากับน้องข้าวได้ดีมากๆนะครับผมครับ ส่วนถ้าใครที่จะเปิดมาเล่นกับทีมอื่นเช่นทีมอาเชลอนทีมเฮอร์ต้าทีมอาร์อาหรือทีม damage ตัวไหนก็ตามผม อาจจะให้น้ำหนักอยู่ที่7/10นะผมเพราะว่า จริงๆน้องเล่นได้ผมเล่นได้น้องเก่งนะผมแต่ว่าถ้าใครมีตัวอื่นอยู่แล้วอย่างเช่นตัวหลิงชาหรือว่าเป็นตัวของกาเกอร์อยู่แล้วผมมองว่าก็ถ้าเกิดสมมติว่าไม่ได้ปัญหาผมว่าถ้าตัวคิวเราเพียงพอแล้วเราไม่ต้องหาน้องก็ได้ นะผมครับ ที่จริงก็คือเราไม่จำเป็นต้องหาน้องก็ได้ถ้าเรามีตัวคิวพออยู่แล้วแต่น้องค่อนข้างเก่งครับถ้าเกิดจะเปิดหาจริงผมก็ให้คะแนนตามนี้แหละผมอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวผมนะครับ ส่วนความคุ้มค่านะผม อันนี้ผมจะให้เป็นความเห็นส่วนตัวผมเลยนะส่วนตัวสำหรับผมแล้วผมถือว่าเป็นตัวละครที่คุ้มค่ามากนะผมนะครับ น้องเป็นตัวคิวที่ดีที่ดีตัวหนึ่งนะผมแล้วก็ เป็นตัวที่ทำ damage ช่วยทีมได้ด้วยนะผมครับซึ่งน้องก็ damage ค่อนข้างจะแรงด้วยนะผมครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เอาเป็นว่าเป็นตัวทำ damage ช่วยแถมให้เพื่อนละกันนะผมครับ แต่ถ้าในกรณีที่เปิดเอามาเล่นกับแคทเทอร์ไลท์อย่างที่ผมบอกกับไมเดย์เนี่ยผมก็จะบอกเลยครับว่ามันเป็นมองว่าเปิดมาได้แล้วคุ้มค่ามากครับผมเพราะว่ามันเล่นกับ HP เนี่ยค่อนข้างจะเหมาะ กับการเล่นเนาะของ Hyacine กับตัวอะไรอย่างนี้นะครับส่วนระหว่าง LC กับลำตัว กับในส่วนของอินเดอรอนนะผมอันไหนดีกว่ากันนะผม อันนี้ผมจะได้มาเป็นแบบเป็นกรณีเลยละกันนะผมนะผมในส่วนตัวผมเลยนะส่วนตัวผมอาจจะมองว่าอย่างแรกนะผมถ้าเอามาแลกกับแคสเตอร์ไลท์นะผมครับไมเดย์อะไรอย่างเงี้ยถ้าเราแบบว่าไว้น้องในระดับหนึ่งเอามาใช้งานเลยก็ผมไม่นำว่าผมจะเชียร์เป็น E1 มากกว่านะเพราะว่า E1 มันเอามันโดยเฉพาะกับแคตเตอร์ไลท์เนี่ยคือมันค่อนข้างจะทำให้ เราสามารถเก็บตัวของ มังกรมอนาได้เร็วขึ้น เก็บ ulti ได้เร็วขึ้นด้วยผมมาใช้เร็วขึ้นด้วย มันทำให้เราทำ damage ได้มากขึ้นด้วย เพราะนั้นมันผมเลยอาจจะเชียร์ในส่วนของE1 มากกว่า ถ้าในกรณีไม่กับแคตเตอร์ไลท์นะครับผม หรือว่าไมเดนะครับ ส่วนถ้าเราเอามาเล่นกับอาเชลอนนะผม ผมมองว่า Hyacine ผมมองว่า LC จะดี LC จำตัวจะดีกว่าครับ เพราะว่า ไอตัว LC เนี่ยมันช่วยเรื่องแปะ stack เพราะฉะนั้นเวลามันการที่เราเล่นแปะ stack ได้และหนึ่งคือตัวของ Ica มันค่อนข้างจะออกไปโจมตีบ่อยๆอยู่แล้ว มันก็จะทำให้ไอตัวของผลของ debuff ตรงนี้มันทำให้แปะด้วยพอแปะเสร็จปุ๊บมันทำให้ตัวของอาชอนเก็บ stack ได้ง่ายยิ่งขึ้นด้วย ก็เลยอาจจะเชียร์ว่าถ้าเป็น LC จำตัวดีกว่านะผมสำหรับตัวของถ้าเป็นเล่นกับอาชลอนนะครับผม ส่วนถ้าหากเอามาเล่นกับเดลต้าอาร์กีอาร์หรือตัว W อื่นๆผมก็จะเชียร์เป็นตัวของ LC เหมือนกัน LC จำตัวเหมือนกันเพราะว่าเนื่องจาก debuff ตัวแปะ debuff เนี่ยมันจะให้ส่วนของ มันจะให้ส่วนของในส่วนของ ทำให้ศัตรูได้รับ damage เพิ่มขึ้น 18%ด้วย ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันมีผลต่อ damage ระดับหนึ่งเลยนะผมนะผมก็เลยอาจจะเชียร์ LC มากกว่าถ้าเอาไปเล่นกับทีมอื่นๆนะครับผมอย่างเช่นเดลต้า RGR หรือตัวอะไรก็ตามนะผมอาจจะเชียร์เป็นตัวของ LC มากกว่านะผม แต่อย่างไรก็ตามนะผมสำหรับผมแล้วนะผมนะครับ สำหรับผมแล้วผมจะถ้าเกิดใครอะไรก็ตามผมมองว่า Hyacine E0 กับตัว LC ของร้านเฮอร์ต้าอย่างชิ้นนี้เนะผมมองว่าก็น้องก็สามารถเล่นได้แล้วนะผมครับสำหรับตัวของ Hyacine เพราะนั้นถามว่า ความคุ้มค่ามันระหว่าง LC ประจำตัวกับตัวของอินเตอร์รอนอันไหนมันดีกว่ากัน ผมตอบนะครับ ขึ้นอยู่กับทีมที่เราเล่นนะครับผมว่าเราเล่นทีมแบบไหน คือถ้าเราเล่นทีมอย่างเช่นแคตเตอร์ไลท์ทีมไมเดย์อย่างเงี้ย ก็อาจจะเชียร์เป็น E1 มากกว่า เพราะว่ามันช่วยทำให้เราโดยเฉพาะแคตเตอร์ไลท์เลยที่ว่ามันไอตัวในส่วนของ E1 มันค่อนข้างจะช่วยในการเก็บ มังกรเก็บอะไรได้เร็วขึ้นด้วยทำให้เราจ่าย damage ได้เพิ่มขึ้นด้วยนะผมบ่อยขึ้นถี่ขึ้นด้วยนะผม มันเลยอาจจะส่งผลมากกว่า แต่ว่าถ้าอย่างที่บอกแล้วผมก็คือ ไอตัวของ Hyacine เราไม่จำเป็นต้องเราจะเป็นแค่เปิดแค่ E0 ก็พอแล้ว แล้วก็ ไอโคนก็เป็นชิ้นนี้แหละครับผม เพราะว่าชิ้นนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะผมใช้ได้เหมือนกันเลยนะครับ โอเคสำหรับการอธิบายเกี่ยวกับน้อง Hyacine ของเราก็ได้จบลงเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับ อะไรที่ผมตกหล่นไปอะไรอธิบายผิดพลาดไปต้องขออภัยมาที่นี้ด้วยนะผมนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้กับช่อง Kirihara Sakura Channel ด้วยนะผมนะครับผมนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับผมยังไงก็ ไปก่อนแล้วครับผมไว้เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะผมคลิปหนึ่งก็อาจจะเป็นคลิปที่อาจจะอธิบาย นิดๆหน่อยๆอยู่เดี๋ยวผมจะมา บอกอีกทีด้วยกันนะผมนะครับไปแล้วครับขอบคุณทุกคนมากๆสวัสดีครับผม